เอิ้นขึ้นมากินน้ำกันเลย
เมียนปูยก
สองคนในสิงร่างย้ายนี่ สองนางเอ้ยนางอายให้สิงร่างย้ายนี่กิน ปูสีโทให้สิงร่างปูนี่กิน อยากกิน เคยเห็นบอก
คนให้ปู
เจ้าต้องกินหลายๆ
ต้องเฝ้า
กินให้นางเอ้ยนางอาย
เอาวาง
เข้าใจบอก
ยาวลงไป
ปูกูจะกินหลายๆกินให้ปู
วางยาวลงไปบนนี้พุ่น
เอามาหันมาหันมานี่เลยหันมานี่เลยหันมานี่เลย หันมานี่เลยกินคือพระนี่
วางใส่วางได้ยัง
มามามา
เปิดไปวางหนาปู
มามามา มา
จานก็เอาออกมาทั้งที่
โอ้วางไม่ได้เลยบอก
ค่ะจานจนปูหายยังค่ะ
หากเดินกว้างๆเนี่ยเร็วๆจะได้ไปจุดธูปบอกเพิ่น
ใคร
มา
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ เอา แก้ว
แม่
ฮะ
ข้าวจีบ ตัวลายไปละ
เดี๋ยว วางแตงออกมาให้เพิ่น
อยู่ในนี่มีอย่างนี่อยู่ในนี่มี
นี่ครับ
รางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงบ่นี่
รางวัลที่หนึ่งปู
มีบ่
มี
มีบ่ มีบ่นี่
มี
เออเอามีกับมี
คงอาจารย์มาอีกเนาะ
มีไผมีบ่มีไผมีบ่นี่มีตัวตอนเดียวเนี่ย
คมอาจารย์ลูกใหญ่ๆมัน
นี่ ได้มาตอนเดียวเนี่ย มีไผมีอยู่นี่
อาจารย์ลูกใหญ่ๆ
มีคนมีบ่ มีคนมีบ่นี่
ไม่มีค่ะ
มีคนเตรียมมาบ่นี่
ไม่มี
ผมเตรียมมาไหม
ไม่มี
อ๋อแสดงว่าตัวนี้มันจะออกแสดงว่าตัวนี้มันจะได้กินเขาได้จุดน้ำกัน
เอายกไปวางยายยาวๆไปเลยเห็ดวงใหญ่ๆเห็ดวงกว้างๆยาวมาก
วงง่ายๆแล้วก็เอาทูบมาเร็วๆเออยาวมาพี่ย้ายกับเขามา
นี่ยกไปมันมี
บุญพลากับเขามาจะเผาสุกโอ้ไปสูบไกลๆยาครับผมข้าวกองให้
ตำไทยตำลาว
เออ เดี๋ยวจีเบิ้งให้ดอกกล้องเนี่ย บุญผลาซุมนี้เขาบ่สูบยาจะคนเด้อบุญผลาเด้อ เมื่อเป็นหยังดอก
เจ้าที่ให้เด้ พออาคมหยับยาวไปมันสิได้
ย้วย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 
เยอะเฮ็ดวงเลยเราจะทูบ เจ้าไปไกลๆเจ้าสูบยาน่ะเจ้าไปไกลๆเลย คอยถือกินแล้วคอยให้
เออว่าไกลเราเอาน้ำมันนี่ก็ได้ บนเด้อก็จะฮอดบ้านจำเมื่อแต่นอนมาเลย
ก็ยังว่า
นั่นแหละจะได้ คักๆ เข้ามาได้ยายเด้อ
ระวังเหยียบเด้อ เดี๋ยวรอโคน
อัน
จอยอาจารย์อีกจานนึง
นี้ โอ้มันต้องเฮ็ดวงกว้างๆเนี่ยนี่
ดินดินดินเด้อ
เออดินอยู่ทั้งรถ
ดินเด้อสมเจียงเด้อดินเด้อ
ต้อง
เอาดินมาถวายเพิ่น
ขยับให้วงกว้างๆมัน ที่ได้กินบ่เนาะเนี่ยแหลมยังเลยเนาะ
ทูบมาทูบมา ทูบคนละจักดอกคนละดอกคนละดอกเลย
ทูบอยู่ในถุงสีดำน่ะธูปเทียนอยู่ในถุงสีดำน่ะ
กล้องเจ้าฐานหนาไปทางใดนี่
เออเจ้าเดี๋ยวเขาก็ตัดออกดอก มองใดเขาว่าเอาเขาก็ตัดออกดอก
โอ้มาไปทางโน้น
บุญผลากันเอ้ามังบุญไว้กับคณะของหมอดำมาจากนครราชสีมา
ริมโน้นอันนั้น
เอานี่แหละตั้งนี่แหละตั้งนี่แหละบุญผลาธรรมชาติธรรมดาได้กินข้าวน้ำกันเลย
ครับผม
อันไหนเจ้าบ่เอาเจ้าก็ค่อยตัดออกอันไหนเจ้าเอาเจ้าก็ค่อยเอาต่อเอา เพราะว่า มัน อันนี้มันโซเลกัน
อันนี้ข้าวสวยเหรอ
เอ้า
ข้าวสวย
เขามาได้ยายเด้อผลไม้เอาไว้ทีหลังก่อน เขามาของยายนี่ ของยายเขามาเลย เอาทูบมา เอาทูบมาทำไม ทูบมาทำไม
ทูบมาเด้อ ทูบ กระเป๋าดำๆดีแท็กนะแม่
อันนี้ไปไม่
ไม่ใช่ดำดีแท็กอ่ะอาคมมาไว้ไหน
ยังไม่ได้เอาลงมาหรือเปล่า
อยู่บนรถนะครับเดินหานะครับ
เอาไม่เอาลงมาทูบเทียน
เดินดูเองครับ
น่ะเดินดูเองครับเอาย้ายเอาทูบมาสินะเอาทูบย้ายก็ได้ นะ
ล้างมือค่ะ
แค่คน มานี่เอาเลย
ของไปมองเลย ก็สวยว่าไว้ให้
จุดธูปบอกกล่าวเขาจะกินบอกเพิ่นก้อนให้เพิ่นกินครับเลย บ่เคยมีดอกว่าสิมีในโลกประเทศไทยหมอดำคนเดียวนี่แหละไทยเฮ็ดอะ ใครอยากได้ใครก็เอาเอิ้นเพิ่นมากินน้ำเลย เออหนึ่งสองสามสี่ห้า
ปูจะกินหมากว่านี่ปู
เจ็ดกินเขาก็ละว่าเขากินหมาก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17อ่ะ17ดอก
ซ่อนไปทั้งคนแล้วพูด นี่เด้อซ่อนผู้ใดว่ามีซ่อนเอื้อนเอาเด้อพี่น้อง
อาจจะเอากินเด้อไผไปจุดธูปกันเด้อกินบ่ได้เด้อ ใครกิน งูตัวนั้นบอก อันนี้ลูกศิษย์ปูทุ่มมึงเจ็บยังไม่กูเจ็บบอกอย่างนะ บอกอย่างบอกฟาง บอกมึงเจ็บบอกฟางไม่กูนี่มึงล่าง บอกฟางยังบ่เหลียวปูว่าซั่นว่ะแล้วมามึงเจ็บท้องนากลับไปบ้านได้กลับมาหาปูไหม เจ็บท้อง ต้องมาล่างบอกฟางให้ จากสีคิ้วมะโคราช60 กิโลน่ะต้องมาล่างบอกฟางให้ปูกินนะ เอาเดี๋ยวจุดธูปคนเด้อจะไปกิน เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็น
เขาตีนะ ยายไปผมว่า
เดี๋ยวไปข้าวสวยเดี๋ยว
ถามเบิ้งเพิ่นจะกินข้าวยัง
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
เดี๋ยวจุดธูปก่อนจุดธูปก่อน
ข้าวเจ้าก็มีนี่
อันนี้คนประเทศนอกมานี่ มูครูนี่แหละมูครูดำนี่แหละประเทศญี่ปุ่น
เอาแค่ถ้วยถ้วยถ้วย
อาริกาโตคนนี้น่ะ อาริกาโตสวัสดี
ไป
ประเทศญี่ปุ่น
คุ้มตาการเข่าอ้อมไปทั้งพุ่นเนี่ย
คน ญี่ปุ่นมีไอ้มันมีไอ้มีหิมะหลายคนเล็กอ่ะ
ปุ๊
สาธุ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 อย่าให้คนละดอกสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิกาวิตินะเมติข้าพเจ้าขอยินดีคณะนบลบครูผู้เฒ่าแต่เก่าก่อนถึงปัจจุบันครูเล็กและครูจันครูวันและครูยาครูตำรับและครูตำราครูเวทมนต์กรมถาครูพระมหาครูสันโธโกนาคมโนกัสสโปพุทโธศรีศาสดายะมุนีโคตโมอริยะเมตไตโยองค์ปู่ใหญ่องค์ปู่ศรีโตองค์สมเด็จพระจันทร์โตองค์สมเด็จนเรศวรมหาชัยโยองค์ปู่โกรมพัฒน์องค์ปู่ศิวรีศิวโรโภคทรัพย์องค์ปู่สังฆชัยองค์ปู่อือรือองค์ปู่มุจลินศรีธนญชัย
เอาไข่ออกมันวะนี่
เทพอินทราทิพย์ ปู่ศรีโทยาศรีปทุมมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่จักรวาลนี้ให้ขึ้นมาให้ขึ้นมานาคราชก็ดีพญาครุฑก็ดี ให้ขึ้นมาเสวยอาหารเมื่อนี้ลูกศิษย์ลูกหาคณะของมอดามาจากนครราชสีมาเอาอาหารการกินผลไม้รากไม้ข้าวน้ำซ้ำปลาอุดมสมบูรณ์มากมายด้วยของอยู่ของกินเอามาถวายถึงที่ปองยืมฟืมขอให้ที่จักรวาลของปองยืมฟืมจงมาเสวยอาหารเข้าสิงร่างลูกศิษย์ลูกหาของข้าพเจ้าได้ทุกตัวทุกตนทุกคนเพื่อกินกินแล้วก็ให้คูณอุดมสมบูรณ์ ทั้งสองฝ่ายฝ่ายวิญญาณฝ่ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝ่ายมนุษย์มนุษย์กินได้ จับต้องได้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดมฉะนั้นจะต้องอาศัยร่างมนุษย์กิน อาศัยในวันนี้อย่าให้เป็นบาปอย่าให้เป็นกรรมอย่าให้ลูกอย่าให้หลานเป็นบาปเป็นกรรม เอาร่างของมนุษย์ให้พวกท่านเหยียบกระหม่อมจอมขวัญเพื่อที่จะมาสู่มากินอาหารขอบุญบารมีบุญญาธิการของลูกศิษย์ลูกหาของครูบาอาจารย์ของเหล่าเทพทวยเทพเทวดาทั้งหลายจงเปิดทางให้ทั้งมนุษย์ทั้งวิญญาณได้เสวยอาหารในการครั้งนี้ข้าพเจ้าไม่มีสิ่งใดที่จะ <coughs> ตอบแทนให้นอกจากอาหารการกิน เมื่อกินแล้วเมื่ออิ่มแล้วก็ขอให้คูณทั้งสองฝ่ายให้ลูกศิษย์ลูกหาอธิษฐานเราเอง ไม่เคยมีนะลูกนะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประทับที่ร่างเราแล้วก็กินนะมีแต่ คิดเอาเอง คิดเอาเองว่ามันไม่เคยมีไปคิดเอาเองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาประทับร่างข้าพเจ้าคนละดอกคนละดอกคนละดอกลูกมาประทับร่างข้าพเจ้าแล้วก็
โอ้เลยปลาใส่
นู่นน่ะปัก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 เพิ่นจะได้อ้อมอ้อมนี่แหละปักอ้อมอ้อมนี่แหละ เพิ่นจะได้เอิ้นมากินเอิ้นสองเอื้อยสองอ้ายเอิ้นนั่งเอื้อยกับนั่งอ้ายมาเอิ้นปู่เอิ้นย่ามาเรียกมาเพิ่นมาเสวยเลย เทพอินทราทิพย์องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นนี่สงสัยที่ผ่านไปเลยวะ อืม อืม เออเอา มาประทับร่างข้าพเจ้านี่ บุญผลาก็ลองเฮ็ดน้ำเขาเบิ่งสมาธิได้โชคได้หมานยายก็เฮ็ดเบิ่งสมาธิได้โชคได้หมานเหลือนั้นเอามาให้ปูถุง เอาไปจุดเอิ้นเพิ่นมากินเขาว
เอาดอกเดียว
เอาดอกเดียวเออ นั่นมาหอดพอดีนะนะ สองตัวนั้นมาหอดพอดี
มาเด้
ได้ไปจุดไปเอิ้นเลยเอิ้นมา
อย่าเอื้อยย่าอ้ายพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา
เอิ้นมา บอกร่างของทานนี่ อัน
ครับ
บ่แม่นว่าไอ้ เป็นร่าง
อัญเชิญอาราธนานิมนต์ลงมาฉันข้าวฉันน้ำกับลูกกับหลาน กับลูกศิษย์ลูกหาปู่ดำลูกบุญผลา พาโชคบุญผลาพารวยกับปักธูปไว้ที่นี่ละ
มาเลย
ให้ปู่รับทราบให้แม่ย่ารับทราบ มาคบมาฉัน กับเราลูกหลาน หรือว่าลูกศิษย์ลูกหาของปู่ดำจากโคราช ครับ ได้อัญเชิญ แม่ย่า
โอ้ยจะ
พ่อปู่
เจ้า
ครับ
บ่แม่นว่าล่วงล้ำข้ามเกินเด้ออันนี้บอกกล่าวแบบเป็นธรรมชาติธรรมดาบ่มีไผพาเฮ็ดแบบนี้พอดำก็เฮ็ดแบบนี้แหละ
ขยายขยายเด้อไอ้ว่าถึงหยังต้องขยายขยาย
ให้ปู่ให้ย่า ย่าศรีปทุมมาปู่ศรีสุโธเด้อย่าศรีปทุมมาปู่ศรีสุโธไปเสวยอาหารเด้ออย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมอย่าให้เป็นเวรเป็นกรรม กัมมะสกมหิกัมมะทายโทกัมมะโยนิกัมมะพันกัมมะปฏิสันโนยังกัมมังกลิสามิกัลยาณังวาปาปกังวาตัสสะหโยนโมพุทธยะตัดเวรตัดกรรมให้ผู้ให้ญาให้ขึ้นซึ่งสวงสวรรค์มือนี่ลูกศิษย์ลูกหาที่มานี่ มีความประสงค์ที่ว่าจะให้ปู่ให้ย่า หลุดพ้นจาก คำว่านาคราชเด้ จะอธิษฐานให้ปู่ให้ย่าคือเกิด ขึ้นไปเกิดเป็นมนุษย์เด้ ความสูงสุดของปู่ของย่าอยากเป็นมนุษย์มือนี้จะมาอธิษฐานให้ปู่ให้ย่าได้ไปเกิดเป็นมนุษย์เกิดชาติหน้าฉันใดขอให้ปู่ศรีโธ ย่าศรีปทุมมาจงได้เป็นมนุษย์และเป็นชายได้บวชตามองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเด้อปู่เด้อ อย่าเป็นนาคราชอีกให้ผู้อื่นมาสืบให้ผู้อื่นมาสืบสายเลือดให้ปู่ขึ้นสู่สวงสวรรค์เพราะว่าโลกมันใกล้จะแตกแล้วเดี๋ยวปู่จะไปบ่ได้ให้ปู่ให้ย่า ไปเกิดเป็นมนุษย์ไปเกิดเป็นมนุษย์เกิดชาติหน้าฉันใดให้ปู่ศรีโธย่าศรีปทุมมา จงไปเกิดเป็นมนุษย์และเกิดเป็นชายได้ออกบวชตามองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเด้อปู่เด้อสาธุอ่ะไปเสวยอาหารน้ำลูกน้ำหลานไป
เพิ่นตำไทย
ครับ
ยับให้เพิ่นน้ำขยายของออก
เดี๋ยวเข้ามาตั้งปูนี่
ข้าวเหนียวใส่ไข่ ข้าวเหนียวปิ้ง
เอาเบอร์
เอาของมาพี่
เนี่ยเข้ามานี่ เออเนี่ยสองยายเข้ามาสองยาย
เดี๋ยวเขามานั่งพี่
โอ้ ฮะ ยายเข้ามานี่มาแทรกนี่โอ้ให้ คนเฒ่ากินแตะบกม่วงนี่บ่ เอาไปก้อนบกม่วงไง
มันต้องแบ่งใส่ถ้วยน้อยถ้วยอยู่ใส่ถ้วยแบ่งน้ำจิ้มไหม
ขยับมา อืม อืม อืม